หลังจากที่หนูน้อยนาราชาทำทีทานไปสี่รอบหนูยังพยายามจะไปอีกรอบนึ่ยนี่คิดวิธีทำของหนูหนูพิกหนูเหวี่ยงตัวแล้วหนูก็พิกไปนี่แน่โอ้โหสู้เต็มที่เลยโอ้ตายแล้วลูกหลาของแดดี้ดจะกเก่งค่ะแต่พอแล้วไหมลูกโอโ นักสู้เลยนักสู้ของดัดดี้มามีฮะอากิโชโอ้โหจะทำรอบห้าแล้วเหรอวันนี้ทำไม่หยุดเลยครับหนูต้องพลิกได้แล้วนอนนี้แล้วแน่ๆเลยปล่อยทิ้ไงไว้แป๊บเดียวพลิกไปหน้านอนเลยอะเวียงเดี๋ยวนูจะเวียงแล้ว,วนนโอ้โหม่วงแล้ว<ม> 给了